ทองคำขึ้น all time high อีกแล้วนะแล้วก็เป็นจุดสูงมันจะไม่ all ได้ไงวันนี้เห็นราคาทองคำไทยก็ยัง 43,000 เลยนะ 43,000 2,250 นะครับ ชีวิตนี้เคยเห็นราคานี้ที่ไหนนะฮะแล้วก็เจอราคาทองคำโลกเข้าไปนะ 2,700 นะ XX ก็เยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปต่อไหมนะผมก็ยังบอกเหมือนเดิมนะมันก็ยังไปต่อเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันมีแรงกดดันหลายอย่างก็บูมเบิร์กแล้วกันนะบูมเบิร์กวิเคราะห์ไว้ว่าเรื่องของ Middle East นะครับเรื่องของ Middle East ที่ยังไม่สงบแล้วก็ยังมีทุกอย่างที่ยังงงงงมงวยอยู่นะฮะจะเป็นแรงผลักดันชั้นดีที่ทำให้ทองคำไปต่อนะครับรวมถึงการเลือกตั้งสหรัฐที่ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมานะครับนโยบายจะเป็นยังไง Middle East เองก็มีปัญหารวมถึงยูเครนรัสเซียก็ยังแก้ไม่หายนะครับเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐของเฟดก็ยังดูงงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 4-5 ปัจจัยเนี่ยแหละนะครับดันทองคำหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทองคำยังคงมองเป็น safe haven นะครับแล้วก็หลายคนหลายสถาบันก็ออกมาเจิมทองคำนะฮะผมมองว่าก็ต้องรอนะครับตอนนี้เหลือประมาณ15วันนะเขาดาว15วันจนถึงวันเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาตรงนั้นแหละอาจจะมีปัจจัยเปลี่ยนอะไรบ้างนะฮะทำให้ทองคำอาจจะมีการปรับทิศทางหรือปรับท่าทีอะไรได้บ้างนะครับหลังเลือกตั้งณตอนนี้จนถึงเลือกตั้งผมว่ามันยังไม่มีอะไรหยุดทองคำได้นะมันอาจจะไหลขึ้นไปต่อหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะบอกไว้ก่อนก็อาจจะไปต่อยาวๆนะฮะดูต่ออันนี้คือทองคำแล้วก็เป็นการวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กคือเวลาคุณฟังอ่ะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้สื่อพวกนี้ แม้กระทั่งไอ้เจ้าดังๆเจ้าที่มันดีๆเนี่ยบางทีก็ bias นะมีเยอะอยู่ ก็ฟังทุกอย่างแหละฟังหูไว้หูหมดนะครับแล้วเราก็คิดพิจารณาเองฟังหลายๆซอสแล้วเราก็ลองดูว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่อง political การเมืองเนี่ยนะถ้าเราฟัง CNBC เราฟัง Bloomberg Financial Times มันก็ NN อยู่แล้วล่ะ Fox News เนี่ยมันก็ N ทุกคนมันจะมีธีมอย่างพวกนี้เขาเป็น donator ของฝั่ง Democrat เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาเป็น donator ฝั่ง Democrat นั้นจะให้เขาทำสื่อเป็นกลางๆมากก็มันก็ฟังแล้วมันดูย้อนแย้งกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลมาให้เรานะแล้วเราก็พิจารณาว่าไหนเป็น fact อันไหนเป็น opinion อันไหนเป็นความเห็นทีนี้อัปเดตการเลือกตั้งล่าสุดนิดหนึ่งนะครับก็มีการรายงานจาก CNBC บอกว่านโยบายลด tax ของทรัมป์นะฮะแน่นอนทรัมป์ประกาศหลายรอบแล้วว่าฉันมาฉันลดแน่นอน tax ลดลดลด cut tax cut tax cut tax นะครับ นโยบายการลด tax ของทรัมป์เนี่ยจะทำให้อเมริกานะครับสูญเสียรายได้ พูดอย่างนี้ได้ไหมสูญเสียรายได้จากการเก็บภาษีประชาชนไปสูงถึง 93 million นะ93 ล้านดอลลาร์สหรัฐหายไปจากกระเป๋าตังค์อเมริกาสิ่งนี้แหละเป็นเดี๋ยวเราวิเคราะห์ฝั่งการเลือกตั้งก่อนแล้วเดี๋ยวก็อีกวิเคราะห์หนึ่งของฝั่งภาพใหญ่นะแล้วแต่ว่าเรามองผ่านเลนไหนแล้วกันนะเรามองผ่านประชาชนอเมริกันหรือว่าเรามองผ่านการเลือกตั้งหรือมองผ่านประชาชนที่นอกอเมริกานะฮะมองในมุมของการเลือกตั้งครั้งนี้ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนเสียงจาก middle class กับ ชนเขาเรียกว่าอะไรรากหญ้าแล้วกันนะรากหญ้ากับชนชั้นกลางนะมากขึ้นนะเนื่องจากนโยบาย tax ครั้งนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อพวกเขาโดยตรงนะครับทำให้การเก็บ tax เนี่ยง่ายมากขึ้น แล้วก็ไม่มีความซับซ้อนเก็บเฉพาะที่มันจำเป็นค่อนข้างที่จะ simple นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยอาจจะได้ภาษีของประชาชนที่อยากจะต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับในขณะที่กัมลาแฮร์ริสเขาต้องรักษาฐานเสียงตัวเอง รักษาสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่เนี่ยหรือสิ่งที่เดโมแครตทำอยู่เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะซึ่งในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่ในแต่ละสื่อเขาให้ฉายาว่าblue wall นะครับคือกำแพงสีฟ้า งั้นทางกัมมาลาเนี่ยจะต้องตั้ง blue wall ขึ้นมานะแล้วก็กั้นเรื่องของการเข้ามายึดพื้นที่ของสีแดงนะคือของ Republican ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละนะต้องกั้นให้อยู่นะเดี๋ยวจะกั้นอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่คือนโยบายหนึ่งครับที่โจมตีแบบฉับพลันนะครับสำหรับใครที่อยากต้องการจะ save tax นะฮะเรียกว่าเลือกทรัมป์ปั๊บก็คือภาษีจ่ายน้อยลงทันทีนะในมุมนี้เนี่ยก็อาจจะได้คะแนนเสียงตรงนั้นไปนะครับแต่ในมุมของประเทศถ้าเรามองภาพใหญ่ๆจริงๆแล้วเนี่ยประเทศอเมริกาเนี่ยเราเห็นเลยนะว่า deficit นะคือขาดดุลตลอด คือรัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายเกินตัว อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันมาตลอด รัฐบาลเนี่ยใช้จ่ายเกินตัว 1 สัญญานโยบายอะไรเพียบเลยนะครับ จ่ายจ่ายจ่ายอย่างเดียวเราเห็นนะแล้วโหช่วงไบเดนเราเห็นเลยไปอุดหนุนนอกประเทศเต็มเลยนะฮะสงครามไปหมดนะฮะมันก็มีแต่รายจ่ายนะฮะรายรับมีอะไร รายรับมันก็มีพวก อะไรอะถ้าภาษีประชาชนเนี่ยแหละนะภาษีเนี่ยมันคือรายรับที่สำคัญ ปรากฏว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ทำแบบนี้นะแน่นอนอะ รายได้รัฐบาลมันหดหายไปเยอะนะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายนี้จะทำสำเร็จหรือนะฮะถึงแม้จะทำได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เสนอสภาคองเกรสเสนอสภาล่างสภาบนเนี่ยก็ไม่ผ่านนะฮะเพราะว่าหลายคนก็จะเป็นห่วงเรื่องของภาษีรัฐบาลแล้วทำให้เป็นหนี้นะฮะหนักขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าตัวเองรายได้ก็ไม่มีอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ก็หนี้บานเบอะยิ่งเก็บภาษีได้น้อยลงก็จะหนักพอสมควร ซึ่งก็มองได้หลาย ๆ มุมนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อให้โดนัลด์ทรัมป์ชนะเนี่ยตอนนี้แกก็ไม่สนใจอะไรแล้วนะแกลด tax อย่างเดียวนะครับตอนนี้ 93 ล้านอเมริกันนะ93 ล้านอเมริกันเนี่ยจะถูกเว้นภาษีไปเลยนะ exempt เยอะนะเฟ้ยนะเกือบ100 ล้าน คนอเมริกัน100 ล้านคนที่ไม่ต้องจ่ายภาษีอ่ะมันรัฐบาลหายรายได้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือการรายงานล่าสุดของ CNBC นะน่าสนใจเหมือนกันนะ ทีนี้พามาดูบูมเบิร์กหน่อยนะฮะโค้งสุดท้ายก็วิเคราะห์กันอุตลุดเลยแต่ละสำนักนะฮะก็นี่ฮะทางบูมเบิร์กก็วิเคราะห์เหมือนกันนะบอกว่าแฮร์ริสเองเนี่ยเร่งตั้งกำแพงที่ชื่อว่า Blue Wall Blue Wall รักษาพื้นที่ยึดพื้นที่ตรงไหนที่ตัวเองชนะ พื้นที่ไหนที่ตัวเองชนะเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับเดโมแครตชนะรัฐไหนต้องเอาให้อยู่ต้องเอากลับมาให้ได้ โดยเฉพาะรัฐ swing state ที่แบบชนะแบบเฉือนๆเนี่ยต้องเอาให้อยู่ต้องเน้นให้ได้นะครับในขณะที่ทรัมป์นะครับก็เน้นโจมตีตรงรัฐ swing state นะฮะแล้วก็ ตอนนี้เป้าหมายของแกล่าสุด 15 วันสุดท้ายเนี่ยแกโฟกัสที่ 3 กลุ่มนี้ครับนะกลุ่มคนผิว black นะฮะผิวดำลาติโนแล้วก็ Jews นะครับตอนนี้แกโฟกัส 3 จุดเลยนะเน้นเจาะไข่แดงนะเต็มที่ 15 วันสุดท้ายครับโดนัลด์ทรัมป์แกเต็มที่แล้วแกก็บอกนะว่ายังมีคนอีกมากมายนะฮะที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะฮะที่จะเลือกใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะเดี๋ยวก็รอดูว่าจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับหนึ่งในคนที่เป็นกำลังสำคัญคือคนนี้แหละคุณอีลอนมัสก์นะตามในรูปเลยนะคุณอีลอนเนี่ยแกถึงขั้นทวิตนะแล้วก็โปรโมทแบบเต็มที่นะเต็มเหนียวนะถ้าบอกไม่บอกว่าเต็มเหนียวไม่รู้พูดยังไงแล้วนะครับนี่แหละครับ every day from now through November 5th นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 5 นะโอ้โห 15 วันไล่ไปเลย American PAC American PAC will be given away 1 million to someone my god นะครับนี่คือแคมเปญพิเศษของคุณโดนัลคุณอีลอนมัสก์เพื่อสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์นะทุกๆสื่อมองว่านี่คือการสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์แบบเต็มตัวถึงแม้จะไม่ได้มีการบอกแบบตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะครับบอกว่า 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะถูกคล้ายๆกับจ่ายให้กับใครบางคนที่รัฐ swing state ย้ำนะ swing state ถ้าคุณอยู่ในรัฐ swing state คุณต้องมาลงทะเบียนนะ who signs our petition to support free speech นะครับคุณมาสมัครนะใครอยู่ในรัฐ swing state นะครับแล้วก็สามารถเลือกตั้งได้ คุณมาลงทะเบียนนะครับใน American PAC เนี่ยมันจะมีลิงก์ของเขาอยู่นะครับคุณก็ไปลงทะเบียนเรียบร้อยซะว่าจะ support free speech ในนี้ก็ใช้ว่า free speech จริงๆแล้วมันก็คือการ support โดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะฮะ ก็จะมีการ give away 1 million นะฮะเรียกว่าหลายคนก็บอกอันนี้มันคือการซื้อเสียงหรือเปล่าเนี่ยนะฮะมีการจ่ายตังค์ด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงไงนะครับแล้วก็อย่างบูมเบิร์กเนี่ย มีการวิเคราะห์ด้วยนะในช่องข่าวเนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ได้ผิดอะไรมีการถามแขกรับเชิญว่าอย่างนี้มันผิดไหมนะมีการเอาจริงๆในผมก็อยากจะเปิดข่าวนี้ดูมากเลยนะมีการพูดถึงประเทศไทยด้วยนะเขาบอกว่าปกติเนี่ยการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ค่อยเห็นการเอาเงินจ่ายกันนะเคยเห็นแบบนี้ในประเทศไทยเหมือนกันเขาใช้ว่าไทยแลนด์ตายละทำไมประเทศเราไปอยู่ในข่าวแบบนั้นก็ไม่แน่ใจนะบางทีเปิดแล้วมันก็ตกใจเหมือนกันนะยกตัวอย่างอะไรไม่รู้นะยกตัวอย่างประเทศเรา <laughs> บอกว่าไอ้แบบจ่ายเงินในการเลือกตั้งเนี่ยไม่ค่อยเห็นในอเมริกานะเคยเห็นในไทยแลนด์เวน <laughs> นะเราก็ข้ามมาบอกก็มีการวิเคราะห์บอกว่าแบบนี้มันไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่ามันเป็นการจ่ายเพื่อเป็น free speech มันเป็นแคมเปญ free speech มันไม่เกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์แต่จริงๆทางอ้อมมันก็คือใช่นะตอนนี้ก็คือตามกฎหมายตรงไปตรงมามันไม่ได้ผิดอะไรนะครับนั้นคุณอีลอนแกก็จัดเต็มที่เลยนะฮะแล้วก็มีคนแซวแกว่าแกจะเข้าคุกเนี่ยแกก็โพสต์รูปตัวเองใส่ชุดสีส้มชุดนักโทษอะไรเงี้ยนะฮะจริงๆแกก็ค่อนข้างมั่นใจในทีมกฎหมายของแกอยู่นะฮะนี่ครับเนี่ย may not be legal นะหลายคนก็มีการเนี่ยพาดหัวข่าว Business Insight บอกว่าการไปแจก1ล้านแบบนี้เนี่ยมันจะผิดกฎหมายนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอีลอนแกก็ยักไหล่แกบอกว่าแกเช็คมาแล้วมันไม่ได้ผิดอะไรนี่นะครับประมาณนี้ผมพยายามหยิบบทวิเคราะห์หลายๆที่มาเห็นไหมฮะว่าทั้งฝั่งของสื่อที่เป็นสื่อแบบเนี่ย Business Insider พวก CNBC Bloomberg นะฮะแม้กระทั่งสื่อที่เป็นฝั่งคริปโตเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับ Bitcoin News เนี่ยมีการวิเคราะห์นะครับบอกว่าอย่างนี้เลยครับนี่ดูการพาดหัวข่าวนะบอกว่า Trump vs อะไร vs Harris นะครับ why Bitcoin traders are bracing for God Candle Event นะครับเขามองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คืออีเวนต์สำคัญที่จะเกิด God Candle Event นะครับหรือแท่งเทียนพระเจ้านะฮะมันแท่งเทพแท่งเทพนะฮะถ้าพูดอย่างนี้จะเท่กว่าแท่งเทพนะฮะหรือถ้าเกิดเราแปลให้ตรงตัวคือแท่งมหัศจรรย์นะครับเขาบอกงี้เลยครับบอกว่ามีความเป็นไปได้มากๆในอีก15วันข้างหน้านะนี่ข่าวมันล้าไป1วันในเขียน16ในอีก15วันข้างหน้าเนี่ยมีความเป็นได้มากๆเลยนะครับที่ จะเกิดแท่งเทพนะฮะหรือเกิดแท่งมหัศจรรย์กับ Bitcoin นะฮะดูมันดูมีแท่งสีแดงกับแท่งสีเขียวไม่คิดเอาเองว่าจะสีอะไรนะฮะมีโอกาสเป็นไปได้มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหากโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งแท่งเทพมาอย่างแน่นอนนะฮะ <laughs> God Candle นะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะแท่งเทพจะมาไหมถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้รับการเลือกตั้งคิดดูนะว่าหลังจากวันเลือกตั้งวันนั้นนะแล้วคืนนั้นประกาศผลนะแล้วพอคะแนนเสียงมันนับกันใช่ไหมแล้วมันบี้กันบี้กันบี้กันน่ะแล้วเหมือนโดนัลด์ทรัมป์จะเข้าวินเข้าวินอ่ะคุณคิดดูนะว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยมันแทบจะแบบวิ่งตามนาทีต่อนาทีเลยนะก็คือมันแบบว่ามันชัดละจะใช่แล้วเนี่ยมันไม่รู้เหมือนกันจะมีแท่งเทพอย่างที่ว่าหรือเปล่าอันนี้ก็ ผมว่าวันนั้นน่าจะเป็นอีเวนท์ที่สำคัญนะวันที่5เนี่ยนะฮะ God Candle ฮะแท่งเทพหรือแท่งมหัศจรรย์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ในวันเลือกตั้งเพื่อนๆคิดว่ายังไงพิมพ์มานะว่าจะเกิดขึ้นได้จริงเปล่านะฮะกับแท่งเทพในวันเลือกตั้งนะฮะ Bitcoin อันนี้คือการวิเคราะห์ของเขานะ Bitcoin Trader เตรียมพร้อมให้ดีเป็นอีเวนต์สำคัญสำหรับ God Candle Event นะฮะดูต่อไปครับการเลือกตั้งครั้งนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับจริงๆวันนี้ผมอยากจะเปิดไอคลิปนี้ให้ดูจังเลยได้ยินคำไหมฮะว่า one day นะครับวันหนึ่งเนี่ย Bitcoin อาจจะ probably overtake gold นะฮะย้อนกลับไปฟังคำพูดของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในงาน Bitcoin 2024 ที่ผ่านมานี้เองนะครับก็มีการพูดประเด็นนี้นะบอกว่า Bitcoin เนี่ยเขาชื่นชอบมากๆแล้ว Bitcoin เนี่ยมันดีมากเลยนะวันหนึ่งมันอาจจะ overtake gold ก็ได้นี่มันอาจจะขึ้นมาแทนที่ทองคำก็ได้ว่าพูดแบบนี้ปั๊บก็ <laughs> ทุกคนก็แบบเอาใจไปเลยนะฮะสำหรับงานวันนั้นนะที่พูดขนาดนี้นะฮะว่าเข้าใจ Bitcoin นี่หว่าอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าแกก็เข้าใจส่วนหนึ่งแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าแกอาจจะได้รับฟังบรีฟมาแบบนี้นะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดจะทำด้วยความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าพูดไปแล้วอ่ะมันก็ต้องทำอะเนาะแล้วก็หลายคนก็มองว่า ยังไงโดนัลด์ทรัมป์ก็ดูดีกว่าฝั่งของกามาลาแฮร์ริสนะโดยเฉพาะยิ่งตลาดลงทุนฝั่งคริปโตเนี่ยแต่ละคนก็เชียร์โดนัลด์ทรัมป์กันเต็มที่นะมองว่าถ้าเลือกแฮร์ริสทุกอย่างจะเหมือนเดิมไม่ต่างอะไรกับทางโจไบเดนบริหารงานเลยนะครับอาจจะมีต่างนิดหน่อยในรายละเอียดแต่ว่าภาพใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างเลยนะครับหลายคนก็ไม่ happy มากๆนะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงภาพก็ควรจะต้องหาคนใหม่โดนัลด์ทรัมป์อาจจะไม่ได้ดีสุดแต่ว่าหลายคนก็มองว่ามันก็เป็นความหวังในการเปลี่ยนแปลงก็แล้วแต่จะมองนะครับโดยเฉพาะยิ่งนโยบายเรื่องของแพงนะครับก็โจมตีทาง แฮร์ริสได้เยอะพอสมควรของแพง แล้วก็ผู้อพยพที่เข้ามาเยอะเยอะมากๆเนี่ยนะนโยบายเดโมแครตที่เปิดกว้างกับผู้อพยพแบบนี้เนี่ยมันถ้ามันน้อยๆมันก็ส่งสารได้แต่พอมันมาเยอะๆเนี่ยต้องเริ่มส่งสารตัวเองใหม่อะไรแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ใช้โจมตีกัมลาแฮร์ริสอยู่ตลอดนะซึ่งก็ดูจะได้ผลนะในมุมของการโจมตีด้วยมุกของผู้อพยพนะฮะล่าสุดครับผมพามาดูนี่ swing state คุณทำเล่นนะเนี่ยดูนะณตอนนี้เนี่ยถ้าพูดภาพ overall ทั้งภาพใหญ่เนี่ยของประเทศเนี่ยกัมมาลายังนำอยู่นะแต่นำอยู่ก็ไม่ได้เยอะนะ 1.5% นะโพลพวกนี้คุณเอ้ยอย่าไปบางทีก็อย่าไปเชื่ออะไรมากนะจนกว่าจะมีการเลือกตั้งจริง ทีนี้พอเราไปดูเจาะไปแต่ละรัฐโดยเฉพาะยิ่งรัฐ swing state เนี่ยผมไล่ไปอันนะอาริโซนาเป็นหนึ่งใน swing state ทรัมป์นำนะเว้ยนะฮะนี่อาริโซนาเนี่ยทรัมป์นำฟลอริดาเป็นอีกหนึ่งใน swing state ทรัมป์นำเยอะเลยเหมือนฟลอริดานอนมาว่ะเพราะนำ 5.8% นะอันนี้นำค่อนข้างเยอะนะ จอร์เจียอีกหนึ่ง swing state ทรัมป์นำมิชิแกนอีกหนึ่ง swing state อันนี้นำอันนี้ทรัมป์ก็นำแต่นำไม่เยอะ 0.2% มีเนวาดาครับ swing state ที่กัมมาลาแฮร์ริสเก็บไปนะครับก็แฮร์ริสเก็บไป 0.8% นะครับบอกได้เลยว่านิวเม็กซิโกนะฮะโอแฮร์ริสนำโด่งว่ะ 7% นะฮะนอร์ทแคโรไลนาทำนำนะนอร์ทแคโรไลนานี่ตัวดีนะตัวพลิกไปพลิกมาจำได้ไหมเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย จอร์เจียนอร์ทแคโรไลนาเนวาดานะอาริโซนาฟลอริดาเพนซิลเวเนียอีนี่ตัวลุ้นกันทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเพนซิลเวเนียเนี่ยมันรัฐมันใหญ่นะฮะมันเป็น swing state ที่ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้เค้กก้อนนี้ไปสุดยอดนะครับดูเดี๋ยววงเล็บเนี่ย electoral vote ล่อไป 19เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ North Carolina North ได้เพนซิลเวเนียนี่โคตรเยอะนะฮะมิชิแกนด้วยนะ15นะจอร์เจีย16เนวาดาจะได้แค่ให้6นะไม่เท่าไหร่ฟลอริดาซัดไป30ไปคิดดูเด็ดนะงั้นโดนัลด์ทรัมป์ได้ฟลอริดาเนี่ยถือว่าโอ้โหได้เยอะเหมือนกันนะฮะเพนซิลเวเนียสูสีดูดีมากๆนะครับแต่โพลล่าสุดเนี่ยคือโดนัลด์ทรัมป์ชนะนะฮะงั้นถ้าถามผมนะมีสิทธิ์นะเอาจริงๆโดนัลด์ทรัมป์ก็มีสิทธิ์นะถึงแม้โพลใหญ่ทุกสำนักนะมันจะบอกว่าแฮร์ริสชนะก็ตามเนี่ยนำอยู่เนี่ย 1.5 เนี่ยแต่ว่าถ้าเราดู swing state เจาะไปทีละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ยมันมีสิทธิ์ว่ะนะฮะมันมีสิทธิ์เนี่ยอย่างเท็กซัสไม่ต้องดูนะอันนี้ก็ชนะอยู่แล้ว เพนซิลเวเนียนะฮะนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยต้องสังเกตกันให้ดีแล้วกันนะจอร์เจียเองก็นำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอันนี้คืออัปเดตล่าสุดสำหรับโพลนะครับโพลก็อย่าไปเอาอะไรมากเดี๋ยวรอดูวันเลือกตั้งจริงแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันไม่ใช่ว่า อะไรขนาดนั้นนะหมูตู้ให้กัมมาลาเคี้ยวขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเข้าวินได้นะถ้าเข้าวินเนี่ยอาจจะเจอแท่งหรรษาเกิดขึ้นได้นะสำหรับ BTC